เดี๋ยวเรามาดู new feature นะครับว่าฟีเจอร์ใหม่ถ้าเกิดเราใช้งานบน Cloud นี้มีอะไรบ้าง อันนี้เป็น Just Ask นะครับ เดี๋ยวผมให้เราดูนิดหนึ่งนะครับ Just Ask ครับอย่างที่ผมบอกว่ามันคือเป็นการที่เราใส่ตัวที่เป็น conversation นะครับหรือตัวคำถามของเราไปนะครับ เราบอกว่าเราอยากจะเห็นตัว count sale agent นะครับ มันก็จะ generate เป็นรูปของตัวภาพตรงนี้ให้นะครับ พอเราเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ถามต่อนะครับแล้วการต่อยอดต่อเลยนะครับว่า sale average นะครับของตรงนี้นะครับมันเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ต้องการจะดูตัว average client visit นะครับ per ตัว sale agent นะครับ ซึ่งทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของตัว example ของตัวคำถามให้ว่าถ้าเราต้องการจะต่อยอดในเรื่องของคำถามเนี่ยเราสามารถจะถามอะไรของมันกับมันตรงไหนได้นะครับซึ่งจะเห็นว่าตอนที่เราใช้งานตัวที่เป็นตัว Just Ask อยู่ตรงนี้นะครับ เราถามอะไรไปนะครับ มันก็จะตอบในสิ่งที่เราตอบมา แล้วก็มีข้อมูลในเชิงลึกให้เราสามารถจะถามต่อได้เรื่อยๆ ตรงที่เราอาจจะไม่มีไอเดียอะไรเลยนะครับ แต่มันก็จะมี suggestion ในฝั่งทางด้านขวามือให้ด้วยนะครับ ว่าทำงานอะไรประมาณไหนอย่างไรนะครับ อันนี้คือเรื่องเป็นตัวของตัวที่เป็นตัว Just Ask นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัว report ของเรานะครับมีความ intelligent มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เราถามว่า client visit นะครับ actual นะครับ compare กับตัว forecast นะครับว่าถ้าเราต้องการจะดูข้อมูลในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยมันสามารถจะทำได้ในระดับไหนด้วยนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้มันก็บอกว่าให้ช่วย compare ให้หน่อยนะครับว่าระหว่าง actual กับตัว forecast นะครับมันจะได้ผลลัพธ์ของหน้าตาประมาณไหนนะครับแล้วพอเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะ gen มาเป็นตัว forecast ให้เลยนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าผลต่างระหว่าง actual forecast เท่าไหร่ อันนี้เป็นรูปแบบของ KPI นะครับ เราสามารถจะปรับตรงนี้ให้เป็นรูปแบบของตารางหรือข้อมูลของที่เป็นกราฟที่เป็นภาพ visualization ก็ได้นะครับ จากตัวไอคอนตรงนี้นะครับ เราสามารถจะปรับเองได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี action ของตัวคำถามตรงนี้นะครับ ให้เราดูด้วยนะครับว่าถ้าเราจะถามในรูปแบบของตัวอื่นนะครับ เราสามารถจะถามอะไรมันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถามไปเรื่อยๆนะครับสมมติว่าเราบอกว่าเราโฟกัสอยู่กับตัวที่เป็น report ตัวนี้อยู่นะครับ เราต้องการจะเห็นภาพหลักในหลากหลายของตัวที่เป็นตัว Just Ask นะครับ เราก็ถามคำถามไป อันนี้ถามว่าตัว sale by country นะครับในปีนี้ในเดือนนี้นะครับ compare กับตัวเดือนที่แล้วนะครับเป็นยังไง มันก็จะให้ภาพมาเป็นตัว bar chart ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว variance ให้นะครับว่าเมื่อ compare แล้วเนี่ยครับมันมียอดอะไรนะครับ ก็จะเห็นว่าในตัวภาคส่วนของแต่ละประเทศนะครับ ก็จะมีกำไรหรือขาดทุนอะไรประมาณไหน แล้วก็เข้าไปโฟกัสต่อได้เลยนะครับ ว่าเราจะดูที่ข้อมูลอะไรตรงส่วนไหนนะครับ อันนี้ก็มี compare อีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่จะต้องการ compare ตัว amount นะครับ เทียบกันกับตัว invoice นะครับ อาจจะเป็น amount ที่เป็น not invoice นะครับ by product นะครับว่าแต่ละ product นะครับเรามีข้อมูลที่เป็นตัว amount ที่ยังไม่ได้ invoice ยังไงบ้าง เพื่อให้เราสามารถจะไปติดตามนะครับ เรื่องของตัวการชำระนะครับจากลูกค้าได้นะครับตรงนี้นะครับ โอเค จะมี Just Ask อีกประเภทหนึ่งที่เราสามารถอันนี้จะเป็นการเรื่องของการทำ Just Ask คือหนึ่งเลยเราต้องเลือกโมเดลก่อน สมมติว่าในโมเดลตรงนี้เราสามารถจะเข้าไปดู detail ได้นะครับว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับที่เป็นตัว order ID นะครับมันจะมีลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นตัว attribute นะครับ attribute บอกว่าในตัว order ID เนี่ยมี attribute 3 เรื่องนะครับ มีตัวที่เป็นตัว color ตัว frame size นะครับ หรือตัวที่เป็น torque ตัวนี้นะครับที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอันนี้เป็นธุรกิจจักรยานนะครับ ก็จะดูว่ามีสีอะไร มี frame size อะไร มีแรงบิดเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถจะดูข้อมูลในเชิงลึกตรงนี้ได้นะครับทำให้เรานะครับสามารถจะเข้าไป just ask นะครับกับตัวที่เป็นโมเดลตรงนี้ต่อได้ว่า ถ้าเราต้องการจะ ถามคำถามในส่วนที่เป็นเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องของตัว attribute ของตัว order ID ตรงนี้นะครับ เราถามลึกในระดับที่เป็นตัว color frame size แล้วก็ตัวที่เป็น torque นะครับยังไงได้บ้างนะครับ ก็สามารถจะถามต่อเนื่องได้เลยนะครับ อันนี้คือเราต้องคือคนผู้ใช้งานเองเนี่ยสามารถจะรู้ถึงลักษณะของการดีไซน์ที่มาจากฝั่ง IT นะครับว่าในโมเดลตรงนี้นะครับมี dimension หรือมี field อะไรประมาณไหนบ้างนะครับ ผู้ใช้งานก็เข้าไปแล้วก็search ตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกข้อมูลพวกนี้มันอยู่อาจจะอยู่ในส่วนที่เป็น suggestion ด้วยซ้ำนะครับ เราก็สามารถจะเห็นมุมมองตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีประโยชน์มากตรงที่แล้วเราก็สามารถจะดูข้อมูลในเชิงลึกได้หลากหลายมิติเลยนะครับ ก็สามารถจะทำให้เราเห็นนะครับในเรื่องแบบของการทำงานตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะฝากไว้อย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น AI ระดับต้นๆอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตัวที่เป็น generative AI ที่เป็นตัว Joule Assistant โผล่ขึ้นมานะครับ ผมว่าอันนี้มันอาจจะทำให้ตัวเนี้ยมันมีความสามารถในการทำงานเนี่ยมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ อ่ะโอเคอันนี้จะเป็นเรื่องของทำเป็น Just Ask นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เป็น AI Assistant แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของตัว Report Summary นะครับ อันนี้ผมมีให้ดูนะครับ ตรงที่ว่า ถ้าเรามี Report Summary ประมาณนี้นะครับ สมมติว่าในมีเขาเรียกเป็น Comment Summary แล้วกันนะครับ เราจะเห็นว่าคอมเมนต์ที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยยาวเป็น เยอะมากเลยนะครับ เราต้องการจะสรุปว่าไอ้คอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ให้ตัว Just Ask เอ้ยให้ตัว AI Assistant หรือตัว Joule เนี่ยครับมันช่วยวิเคราะห์ให้ผมหน่อยนะครับ ว่าลูกค้าส่งมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคำถามแรกเลยครับทาง Joule มันก็จะบอกเราว่าตอนนี้นะครับมีอะไรให้ช่วยไหมนะครับ ตอนนี้ currently ตัว amount ที่เกิดขึ้นจากตัวนี้นะครับ มันสามารถจะ ทำงานได้โดยที่เราแค่ select นะครับข้อมูลที่อยู่ในตารางตรงนี้นะครับ แล้วก็ถามผมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ทางผู้ใช้งานก็ถามไปเรื่อยๆครับ ต้องการจะให้มัน summarize ตัวคอมเมนต์นี้ให้หน่อยนะครับ พอ summarize เสร็จปุ๊บ มันก็จะ generate ตัว summarize โผล่ขึ้นมาในตรงนี้ให้เลยนะครับ ว่าเมื่อกี้นี้นะครับที่เราเอาคอมเมนต์มานะครับ มันถูก summarize ให้แล้วนะมันในรูปแบบนี้นะครับมันคือมันจะ overwrite ทับในคอมเมนต์เดิมเลย แต่มันก็จะบอกว่าให้โชว์กับตัวที่เป็น original ตัวคอมเมนต์ให้ด้วยนะ มันสามารถจะเอามาเพื่อให้มาเกิดการ compare กันได้นะครับ แล้วก็สามารถจะใส่ตัวที่เป็น AI ตรงนี้ครับเอ้ตัวที่เป็น conversation ตรงนี้ให้มันนะครับ มันก็จะทำตามสิ่งที่เราอยากได้ ก็จะเห็นว่าข้อดีของอันนี้ก็คือว่า มันจะสามารถจะทำตามที่เราอยากได้ในหลากหลายมุมมองเลยนะครับ ทั้งตัว summary นะครับ ตัวแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็บอกแนวทางในการแก้หน่อยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัว Smart เขาเรียกเป็น AI Assistant ตัวหนึ่งที่ SAP provide ให้ในลักษณะของตัวที่เป็น Joule AI Assistant นะครับตรงนี้นะครับ